สนับสนุนโดย Manager ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ถามคำตอบคำค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ ทุกวันอาทิตย์หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะ วันนี้พบกับนุกแล้วก็พี่แอนอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
อย่ากระพริบตานะคะ ต้องต้องย้ำต้องย้ำเพราะบอกรายการเราสั้นอะไรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง
บ้าด้วยไม่ใช่หรอก นี่เธอไม่ไปฮันนีมูนเหรอจ๊ะ
ค่ะ อุ้ย
ขยันเนาะ เป็นเจ้าสาวที่ขยันมากเลยอ่ะ
เรามีความสุขกับทุกวันโดยเฉพาะเวลาเราทำงานเรายิ่งมีความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำงาน
โอ้โห
ดูดีไหมดูดีไหม
ฟังแล้วดูดีมาก
เออ
แต่งานแต่งสนุกมากนะ
ราคาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นงานแต่งแบบอืมเป็นงานแต่งที่ ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปบางรายการแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาบางส่วนที่ไม่ได้ออกในรายการอื่นมาให้ดู
ค่ะ คือต้องบอกต้องบอกว่าเป็นเป็นบางส่วนที่ก็ยังไม่ได้ดูเลยยังคือจะได้ดูก็จะได้ดูพร้อมพร้อมทุกๆคนที่นี่เพราะว่าเพราะว่า
นะเจ้าสาว เออ
footage ก็คือให้ให้ทางพี่จีนพี่จีนซุปเปอร์บันเทิงเนี่ยเขาจะเป็นคนคอยดูแล
อืมอืม ดูแลให้
จัดการอะไรให้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างก็เอาไปเลยเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านนอนยังไม่ได้ดูคือถ้าจะได้ดูก็จะได้ดูพร้อมกันอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าโปรดิวเซอร์เราเอาอะไรมาบ้างอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ <laughs> อ้าวเหรอจริงเหรอ เออหายตื่นเต้นแล้วดิ
มันเหมือน after shock อะพี่
<laughs> มันมาเป็นระลอกเหรอจ๊ะ
มันเหมือน after shock มันเหมือนแบบวันมันก็จะยังแบบเหนื่อยไหมไม่รู้มันก็จะงงงงงงงเบอเบอไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ จากเคยนอนบนเตียงคนเดียวตื่นมาใครอีกคนมานอนข้างๆนี่
เอ้ยหมอนข้างนั่นเองไม่ใช่
นอนข้างกันเอง เป็นงานแต่งที่ที่สนุกนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็อบอุ่นมาก อันนี้จะให้ดูนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือของชำร่วยในงานงานแต่งงานน้องนุกนะคะ นี่เขามีตัวอักษรย่อนะ
แล้วก็แล้วก็
แล้วก็ด้านในนี่คือเหรียญสมเด็จพระนางเจ้า เหรียญยี่สิบบาท
เหรียญยี่สิบบาท
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเหรียญทำทำขึ้นในเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ท่านเฉลิมพระชนมพรรษาครบ
ค่ะ
แปดสิบเอ็ด พรรษาเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็อีกมีอีกเหรียญหนึ่งก็เหรียญ
เป็นเหรียญในหลวงคือคือนุกนุกทำมาสองสองชุดคือคือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เราไปงานแต่งเยอะช่วงช่วงที่จะเตรียมจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยของชำร่วยเราอยากให้แบบคนได้เก็บจริงๆเป็นของที่ระลึกจริงๆแล้วก็แบบดูเราก็จะนึกถึงเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางงานมันก็จะแบบบางทีไม่รู้จะเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้ไปเลยอะไรอย่างงี้
เหรียญในหลวง สองอืม อืม อ่าอ่า อ่า อ่า มันใช้ประโยชน์ไม่ได้ อ่า อ่า
เราก็เลยและอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่ออยากอยากได้ของที่มีคุณค่าคือไม่ใช่แค่มีมูลค่าแล้วมีคุณต้องมีคุณค่านะเราก็เลยแบบเอออยู่ๆก็นึกถึงเหรียญเหรียญแบบในหลวงพระราชินีเพื่อที่แบบเราอยากจะแสดงให้เห็นด้วยว่าเฮ้ยเราสองคน
อืมอืม อืม
รักในหลวงนะรักชาติรักสถาบันนะอะไรอย่างเงี้ยรักประเทศนะเราก็เลยแบบไป
อืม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 
ไปโรงกษาปณ์แล้วก็โชคดีโชคดีที่แบบเจอพี่แล้วก็เจอแบบระดับหัวหน้าเขาอะค่ะเขาก็พาเข้าไปในคลังเลย
ค่ะ อ่า แล้ว
คือมันเป็นเหรียญที่ไม่มีจำหน่ายแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ออกจำหน่ายคือจำหน่ายเฉพาะตอนที่มีวาระนั้นแล้วก็เสร็จแล้วพอเหลือเขาก็เก็บเข้าคลัง
อ๋อ อืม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 
แล้วก็เลย ได้มาแล้วก็เลยเอามาแล้วก็เสร็จแล้วพอด้วยความที่พอมันเป็นเหรียญเป็นเป็นของที่มีคุณค่าไง จะแจกไปเฉยๆกันไม่ได้ก็เลยต้องแบบอ่ะหากล่อง
อืมอืม หากล่องสวยมากเลยนุก
สวยๆสวยๆแบบให้คนเก็บอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางคนพี่เห็นคนไปงานนุกนะพอเห็นปุ๊บเออมากันสามคนซองเดียวแต่ขอสามกล่องได้ไหมคะ <laughs> จะขอเก็บเป็นที่ระลึก
<laughs>
มีแจก
ฮะ
รายการบ้างปะ
เอ้ยได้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 
ได้ไหม ได้ไหม นะ พี่ขอพี่ขอแบบเหรียญในหลวงหนึ่งเหรียญเหรียญสมเด็จพระนางเจ้าหนึ่งเหรียญละกันเนาะ
มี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  ค่ะค่ะ
สองสองสองเหรียญ
ได้ได้ได้
ให้แฟนรายการที่เหนียวแน่นของเราเข้ามาใน Facebook
ยินดีเลยยินดีเลยยินดีเลยยินดี
ดีมะ นะเออ น่ารักเป็นชื่อย่อของของนุกกับกับ
กับคุณพินโยใช่ค่ะ
คุณโย เนาะ
เป็น เค พี ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เคเคกับพี
<laughs> ทำไมต้องงง <laughs> ชื่อเราทำไมต้องงง
<laughs> นอนน้อยนะเนี่ยถ้าทางจะนอนน้อย
เออเป็นเค
คือวันนี้นะคะนอกจากบรรยากาศในงานแต่งแล้วเราก็มีเรื่องราวสุขภาพมาฝากกันเช่นเคย
พี ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยขายของก่อนได้ปะ
ยินดีเลยค่ะมันเป็นความอยู่รอดของพวกเราเนี่ยแหละค่ะพี่
คือบอก <laughs> บอกวิธีก่อนนะคะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย ปัญหาของน้ำมันมะพร้าวอย่างหนึ่งคือถ้าต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา นี่เขาจะเป็นไข
ใช่แล้วก็เอ๊ะ
ไม่น่ากลัวนะคะเป็นธรรมชาติ <laughs> วิธีใช้ทำไงหน้าหนาวก็ได้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นไข่อย่างนี้เพราะว่ามันอยู่ในห้องแอร์
นี่วุ้นมะพร้าวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืม
มันเป็นน้ำใสๆใช่ไหม
ค่ะ
เปิดฝาเลยเทใส่กระอับหรือหม้อ
ก็อับเนี่ย
กล่องทัพเปอร์แวร์
<laughs>
<laughs> โอ้โบราณเนอะกระอับงงงง <laughs> คิดถึงสมัยก่อนที่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราเจียวน้ำมันหมูอะ
ค่ะ
แล้วใส่เหมือนเขาเรียกอะไรนะหม้อหม้อสังกะสีอะไรสักอย่างอะ
ฮะ อวย
เกิดไม่ทันเลยเกิดไม่ทันอืมนั่นแหละแล้วเขาก็เวลาจะทำกับข้าวเขาจะใช้ตะหลิวอะ
อะไร อ๋อเหรอ ค่ะ
ตักเอาตักน้ำมันเอา
อ
เหมือนืกันมันจะเป็นไข่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็หาเนี่ยกล่องทัพเปอร์แวร์หรือจะเป็นขวดอะไรที่ปากกว้างนิดนึงที่ทัพพีสามารถ
ม ตักได้ควักขึ้นเออ
ควักขึ้นมาได้เอออันนี้เป็นวิธีใช้หน้าหนาว
ค่ะ
ทีนี้ เรามีขายสามชุดนี่
ดูของดูดูของเล่นเยอะนะคะช่วงนี้ช่วยยกช่วยยก
<laughs> ขายของขายของ อันนี้เป็นเป็นสกัดเย็นทั้งสองขวดนะคะเราขายแพ็คคู่
ใช่เพราะช่วงนี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเป็นช่วงปีใหม่
ใช่ช่วงนี้ปีใหม่ต้องของขวัญส่งความสุข
อืม ใช่ ใช่ส่งสุขภาพที่ดี
ที่ดีไม่ต้องที่ใช่คืนความสุขนะส่งสุขภาพที่ดีส่งความสุขที่ดีในช่วงปีใหม่
อ่าส่งความสุข อืม ใช่
เออเออ
ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ cooking oil นะคะแบบทำกับข้าวสองขวด แพ็คคู่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้กล่องสีขาวจะเป็นลูกผสม
อ่ะ
cooking oil หนึ่งสกัดเย็นหนึ่ง
อ่ะ
ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ
ค่ะ แพ็กเกจมาสวยเนาะสวยสวยต้อนรับเทศกาลปีใหม่กันเลยนะคะถือมาเดินหิ้วกลับบ้านได้เลยแล้วก็ส่งมอบให้อะไรอย่างนี้
สวยนะอืมสวยสวย ใช่ ใช่เนาะ เออนะอันนี้ไอเดียดีพี่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเอาล่ะมาเข้าสู่บรรยากาศความรื่นเริงความสุขความสนุก
อ่ะ ต้องบอกว่าที่มันสนุกได้เนี่ยสนุกได้เพราะพี่ๆน้องๆของพวกเรานะคะตอนแรกพอจบงานเนี่ยคนนึกว่าขอบคุณนะคะที่มางานเลี้ยงปีใหม่ฝ่ายรายการ เอ เอส ที วี <laughs> มีมีถึงขั้นบอกพี่นุกจัดอีกบ่อยๆนะ จ้ะ
แต่สนุกคือไม่เหมือนงานงานแต่งไงเป็นงานมินิคอ่นเสิร์ต
ใช เหมือนคอนเสิร์ตพันธมิตรอ่ะมีทั้งคุณจินดารัตน์คุณเติมศักดิ์คุณสุกัญญามิเกลคุณรัฐวุฒิคุณรณชาติ
สนุกสนานเออเออเออ พี่มิเกล เออ แจ็คเออ
อาจารย์ปันเทพก็ไปร่วมกันร้องเพลง
ใช่
ไปร้องรำทำเพลงกันสนุกสนาน
ท่านประธานในงานท่านอัคราธรอยู่จนงานเลิกเลยอะ
ใช่ใช่
ได้ดูครบทุกคนที่ขึ้นไปร้องเพลง
เพราะว่าเพราะว่าท่านอัคราธรบอกว่าที่นั่งดูวันนี้เนี่ยเคยเห็นมาครบรู้จักมาครบทุกคนแล้ว
ค่ะ ดูแล้ว
วันนี้ก็ได้มาเจอกันสักทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนแรกเนี่ยนะคะที่เทปแรกที่เราจะให้ดูเป็นคลิปสั้นๆก็คือเฒ่าแก่ของเรา
อ๋อ
นะผู้ใหญ่ฝ่าย
นี่ยังไม่เคยได้ดูเลยนะเนี่ย
ฝ่ายเจ้าสาว
ค่ะค่ะ
ขึ้นไปอวยพร อวยพรให้คู่บ่าวสาวไปฟังกันว่าเฒ่าแก่เนี่ยพูดว่าอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
ถ้านุกรักใครแล้วเขารักจริง คุณโชคดีมากที่นุกรัก และนุกก็โชคดีมากที่พิญโยรัก ขอให้สองคนอยู่กันอย่างมีความสุข ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะฮะ ภรรยาต้องให้เกียรติสามี สามีต้องให้เกียรติภรรยา เหมือน ภรรยาคนตบหน้าสามี พัวในงานในงาน สามีถลึงตาใส่ และบอกว่าแน่จริงตบอีกทีสิ ภรรยาก็ตบอีกทีพัว สามีก็บอกเฮ้ยยังดีนะที่เชื่อฉัน
ดูดูมุกต้องแก่สิ แล้วมี วี ที อาร์ ด้วยนะคุณผู้ชมคงไม่ได้ดูวี
มี มี
ที อาร์ เนี่ยตอนท้ายก็คือออกจะขู่ๆเจ้าบ่าวไว้นิดหน่อยว่านุกน่ะเป็นคนเขาเอาจริงนะเวลาเขาไม่ก็คือไม่นะคือผู้หญิงสถานีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็เฒ่าแก่ก็บอกว่า
นอกจากรักนุกหรือว่ารักสามีแล้วเนี่ย ต้องรักประเทศชาติด้วย รักประชาชนคนไทยและก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องรักความถูกต้อง
แบบกรี๊ดกันทั้งงานเลย ดูเฒ่าแก่ของเรา
แล้ว ใช่ค่ะคือคือต้องบอกว่าเอ่อ อ่ะอ่ะอย่างแรกคือ
อ่า
เทปฟุตอันเนี้ยหนูยังไม่เคยได้ดูแล้วก็เพิ่งมาได้ดูพร้อมๆกันเนี่ยแหละว่าว่าว่ามีบรรยากาศอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยส่วน
ค่ะ
วี ที อาร์ ที่ไปสัมภาษณ์
อ่า
ที่ที่แบบสัมภาษณ์เพื่อนๆแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือแบบบุคคลที่นุกรักก็อย่างคุณลุงจำลองอย่างคุณสนธิก็จะเป็นทางพี่จีนที่จะทำให้ซึ่งนุกก็ไม่ได้ดูเพิ่งมาดูวันงานเหมือนกันแล้วก็แบบ
อ่าฮะ อืม ไม่เคยไม่เคยได้ดูมาก่อนนะเออ
จ้าเราจะรักชาติไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออเออก็เป็นแบบคือต้องขอบคุณขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณทุกคนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งที่นุกสัมผัสได้เลยคือแบบ
<laughs> เออเออ
ครอบครัวเราพี่เราเพื่อนเราไม่เหมือนแบบเพื่อนคนอื่นๆเลยอะคือทุกคนมามาด้วยเพราะอยากจะมาทำให้อยากจะมามีความสุขกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เหมือนเหมือนน้องสาวแท้ๆคนหนึ่งนะเราแบบเต็มที่เราเต็มใจ
โอ้ ค่ะ
คือให้บอกเลยน้องอยากได้อะไรพี่จัดให้
ได้เลยทุกคนแบบแล้วแล้วคือด้วยความที่เป็นงานคอนเสิร์ตใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีการซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทุกคนก็มาตั้งตั้งใจซ้อมกันเต็มที่พี่ชัดซ้อมไปห้ารอบ
เออ
นักดนตรีเนี่ยตอนที่ทำสัญญาจ้างวงมาเล่นชื่อวงสาวสะดุ้งวงบอกว่าในสัญญาคือเงินจ้างเท่านี้เอ่อเราจะเล่นกันประมาณสามชั่วโมง
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
นักดนตรีแบบมาแซวๆตอนท้ายว่าเล่นนะสามชั่วโมงพี่แต่ซ้อมไปก็สามชั่วโมงแล้วสรุปงานนี้ผมเล่นหกชั่วโมง
โอ้โห
<laughs> ขาดทุนแต่แบบเอ้ยเขาก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
อ่าวงเขาก็เล่นเต็มที่นะอ่าสนุกสนุกมาก
ใช่ใช่ก็สนุก
แล้วก็มีการโยนดอกไม้จากเจ้าสาวดูว่าสาวโสดคนไหนใน เอ เอส ที วี จะได้ช่อดอกไม้นั้นไป
อืมอืม
และจะเป็นรายต่อไปที่โชคดีนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราได้น้องที่โชคดีคนนั้นเนี่ยชื่อน้องอ้อม
น้องอ้อมก็ไม่ตกขบวนนี่ไงน้องอ้อมลูกน้องพี่กะเหว่า
ไม่ตกขบวนนี่แหละค่ะ ไปฟังกันหน่อยมะว่าน้องอ้อม
อืม งานนี้ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไงมีเซอร์ไพรส์ไม่รู้จะเซอร์กี่เซอร์ไพรส์จริงๆนะงานเนี้ยนะคะไปดู
อ่าว่าน้องอ้อมว่าอย่างไรค่ะ
รักที่นามสกุล รักที่หอรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้ใจ
ชื่ออ้อมค่ะ เป็นผู้สื่อข่าวอยู่โต๊ะบันเทิงค่ะ
มีมีเจ้าของหัวใจหรือยัง
<laughs> ก็ก็มี
หัวเราะ
มีค่ะ แต่ <laughs> แต่อาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นหญิงชายอะไรประมาณนี้
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย น้องเราประกาศชัดเจนว่ะ
อ่า
สถานีเรานี่คัดแต่ใครเข้ามาคะคือคนธรรมดานี่มาไม่ได้นะ
อันนี้ คือพี่เซอร์ไพรส์กว่าการที่น้องอ้อมได้ดอกไม้อีกนะคำตอบของน้องนี่เออยังไงนะ
เออ ม
คือตอนแรกพี่ยืนงง
ี
ไม่ใช่หญิงชายแปลว่าอะไร หันไปถาม หันไปถามน้องข้าง ก็แปลว่า ไม่ใช่ผู้ชายไงพี่ งง พี่เหรออ๋อมันเป็นรสนิยมส่วนตัวนะ
เราไม่มีใครรู้เลยนะเราเราก็เพิ่งรู้หรือว่าทาง
น้องก็น่ารักนะเปิดเผย
ใช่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 
เปิดเผย ไม่แปลกหรอกไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกก็บอกแล้วมันเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัว แต่พี่เสียดายชอบดอกไม้ เสียดายแทนสาวโสดคนอื่น
แล้วแล้วทำไมรู้มะคือมันกลายเป็นว่าช่อดอกไม้ช่อนี้เนี่ยตอนแรกนุกจะให้กมลพรนุกจะให้พี่เก๋เลย
อ่า โดยไม่โยนนะเออ
โดยที่จะไม่โยนคือเพราะว่าพี่เก๋ก็แบบเฮ้ยรักเรารักอ่ะแล้วก็เป็นคนแบบอ่านทำทำให้เรามีวันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ได้
อืม อืม เขาเป็นแม่สื่อ
ใช่เราก็จะให้พี่เก๋ปรากฏพี่เก๋ก็แบบ เอาให้คนที่พอจะมีความเป็นไปได้เหอะเอาพี่พี่รับไว้แต่พี่ขอส่งต่อให้คนที่จะมีความไปได้หน่อยนะหนูก็เลยอ่ะงั้นโยนโยนเสร็จให้น้องอ้อมไอ้น้องอ้อมมาหนูไม่ใช่หญิงชายค่ะ คือเราดอกไม้ฉัน
น้องๆน่ารักมากแล้วก็มีมีพี่พันธมิตรบางคนก็ไปร่วมงานด้วยนะก็ด้วยความแบบเป็นปลื้มกับน้องนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืมอืมแต่ว่าคือด้วยความที่ เราจัดไม่ไม่ได้ใหญ่มากเอ่ออยากจะให้ให้มีแค่ตอนแรกคือจะจัดแค่ภายในคือแค่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้
อ่า อืม อืม
สักพักหนึ่งมันเริ่มขยายไป <laughs> เพราะว่ามันก็ต้องมีพี่คนนั้นคนนี้ ทีนี้เราก็เลยไม่ได้เชิญแบบใครมากมายเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมาแล้วพอมันรับรองได้ไม่ดี
ใช่ พี่น้องอ่า ดูแลไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ไงก็เลยต้องแบบ
ก็เกรงใจด้วยนะพี่ก็เข้าใจเออ
ใช่ก็เลย ค่ะก็เลยอาจจะต้องขออภัยอาจจะมีหลายคนที่อยากมา
อืม
แต่แบบเอ้ยเราไม่ได้เชิญเพราะเรากลัวว่าเราจะแบบขาดตกบกพร่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เอางี้ละกันก็เดี๋ยวตอบแทนด้วยการที่เดี๋ยวหนูจะ
อ่า มอบให้นะ
มอบของชำร่วย
สองเหรียญ
สองเหรียญให้เข้ามาในสำหรับแฟนๆรายการถามคำตอบคำเลยนะให้เข้ามาในเฟซแฟนเพจของถามคำตอบคำ
นะคะ เออนะ อืม
เข้ามาว่าไงดีอ่ะ
ก็บอกว่าอยากได้ของชำร่วยงานแต่งงานคุณนุ๊กงั้นให้ให้จดหมายเหรียญหนึ่งใครเขียนจดหมายเข้ามา
เออ ได้ได้ได้ อ่ะจดหมายเหรียญหนึ่ง Facebook เหรียญหนึ่งละกันอย่างนั้นเนาะโอเค
อ่าใช่ใช่ ค่ะ <laughs> ในงานนี่ก็มี
นี่
หลายคนไปไปร่วมนะคะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
คนหนึ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นุกเคารพนับถือก็คือป้าหญิงแหละ
ค่ะ
ก็มันมีกรณีข่าวจาก Facebook จากโซเชียลมีเดียทั้งหลายปรากฏว่าสำนักข่าวบางสำนักข่าวก็เอาภาพเนี้ยไปขึ้นข่าวเป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ความระมัดระวังในการในการเลือกข่าวสรรเลือกภาพขึ้นไปไปเป็นประเด็นข่าวเนี่ยนะ
ค่ะ
มันต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นซึ่งไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแหล่งที่มายังไงเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะนุก
เออคือข้อมูลข่าวสารมันเยอะไปหมดเนาะเราจะพิจารณาอย่างไรคัดกรองอย่างไรว่าไหนข่าวปล่อยข่าวจริงข่าวลวงใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า อ่าใช่ เพราะส่วนใหญ่ก็จะลวงกันทั้งนั้นแหละหลอกกันมาตั้งนานแล้วไง หลอกกันจนชินไงก็เลยคิดว่าเป็นของจริง งั้นเราไปฟังกันนะคะว่าเออมีวิธีการเลือกยังไงหรือมันอันตรายแค่ไหนยังไงป้าหญิงจะเล่าให้ฟังค่ะ
หญิงไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนักสำหรับข่าวที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ พี่หญิงก็ได้แต่ดูผ่านๆ ก็ ดูเท่านั้นเองว่ามีอะไรที่ผ่านเข้ามา แล้วก็อาจจะเป็นหินได้บ้างนิดหน่อย แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นข่าวเป็นจริงเป็นจังน่าเชื่อถือเนี่ย พี่หญิงคิดว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องมีการตรวจสอบแหล่งข่าวที่มาของข่าวนะคะ ให้ชัดเจนเวลาเราจะทำข่าวเนี่ย ไม่ใช่ใครพูดอะไรมา เราก็เอาไปเขียนเป็นข่าวได้หมด หรือเอาไปเมาส์ต่อพูดต่อเป็นเรื่องเป็นราว พี่หญิงคิดว่าเราต้องรับผิดชอบนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ คนนั้นพูดคนนี้พูด แล้วเราก็เอาไปเขียนได้ ไม่ไม่ใช่ พี่หญิงต้องตรวจสอบที่มาแหล่งข่าวนะคะ ความน่าเชื่อถือมีหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วเราก็ตรวจสอบด้วยประสบการณ์ของเราเองด้วย อย่างข่าวแบบนี้การพูดอย่างนี้เนี่ย มันมีน้ำหนักแค่ไหนอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ถือเป็นเรื่องจริงจังอะไรมากนัก พอให้เป็นบรรยากาศว่าเออเขาพูดกันเรื่องนี้กันว่าอย่างไรอะไรเราพอรู้บ้างเขาปล่อยข่าวเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือไม่อย่างไรนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีจะกลายเป็นเครื่องมือค่ะ
ค่ะก็ต้องระมัดระวังเนาะ
เออเราเราเป็นคนเสพข่าวเองเราจะ
ต้องตรวจสอบก่อน
forward ต่อเราจะส่งต่อนี่ก็ต้อง
ใช่
คือใช้ใช้ ใช้วิธีคิดแบบง่ายๆก่อนอะเป็นพื้นฐานนะว่ามันจริงหรือเปล่าอย่างเช่นไปตายที่เมืองจีนเนี่ยหมอผ่าตัดออกมาเปิดเผยว่าตายแล้วมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะ
คือ ถ้าตายคงไม่ชอบปล่อยข่าวว่าตัวเองตายไง
อ๋อ
คือคนคนจะชินได้ละข่าวแบบเนี้ยนะเออ
เออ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 
แล้วอย่ามาถามว่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วคือด้วยความที่เดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์เนี่ยแค่หนึ่งวิทุกอย่างโลกก็เปลี่ยนแล้วนะคะเพราะมันแค่คลิกเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที
อืม ใช่ใช่
มันมันคุณหมอทางจิตวิทยาเนี่ยเขาเคยอธิบายเนาะบางคนบางคนเนี่ยอยากอยากแบบ
อืมอืม
อยากเป็นคนสำคัญอยากจะแสดงตัวในโลกเสมือนหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีคำอธิบายรองรับได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบบบางทีอยู่กับตัวเองก็ดี
อืมใช่ ใช่ใช่
<laughs> ไม่ต้องไปอยู่ในโลกเสมือนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือมันจะทำให้สติแตกนะ
อืม ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือบางคนรับข่าวมาเห็นข่าวเฮ้ยเฮ้ยหมอยืนยันว่าตายในห้องผ่าตัดที่เมืองจีนจริง
อืม
ดีอกดีใจพอรู้ว่าไม่จริงเนี่ยเสียใจปะ
อืม เนาะ
เสียใจนะ
เออ
แอบดีใจไปแล้วอ่ะเอออันนี้มันก็ไม่ดีนะคะก็คือคือพยายามแบบนั่นนิดนึงแล้วก็ห่างๆมันไว้บ้าง
<laughs> ค่ะ ใช่เธอใช่บางทีมันต้องห่างๆไว้บ้าง
ห่างๆไว้บ้างอย่าเล่นคือพอว่างปุ๊บ ว่างปุ๊บเนี่ย
เออ
มันกลายเป็นเสพติดอ่ะ
เออ เสพติดไป
เดี๋ยวต้องส่งไปอยู่วัดถ้ำกระบอก
ไปล้วงคออ้วกออกมาหน่อย
<laughs>
<laughs>
แล้วการคุยกันทางทางเครื่องมือสื่อสารทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันทำให้เกิดปัญหา หลายต่อหลายครั้งเพราะมันไม่เห็นหน้ากันมันไม่ได้ยินเสียงกัน
อืม อืม
ไม่เห็นท่าทีว่าอีกคนหนึ่งพูดเล่นพูดจริง
อวัจนภาษา
ใช่เพราะมันเป็นตัวหนังสือมาแบนๆเนี่ย
อืมอืมอืม
ทะเลาะกันมาเยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็พักบ้างอะไรบ้างอืม
เพราะฉะนั้นก็เติมตังมือถือนะคะแล้วก็จะได้โทรคุยกันได้
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ คือกลัวคนเครียด <laughs> พอเครียดอยู่
เครียดอยู่ยัง พี่เริ่มพี่จากปวดตับไปปวดม้ามแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เหรอ
มีล้างม้าม <laughs> ล้างพิษม้าม
เดี๋ยวคิดกันใหม่ละกัน
<laughs> พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะก็จะมีเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอาหารทอดที่แบบแสนอร่อยพี่ๆเราเป็นเจ้าของร้านเอง
นี
อ่า
่ จะอร่อยแค่ไหนเมนูอะไรเดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ค่ะ